แม่ทัพภาคที่ 2 เบรกนายก กลางที่ประชุมเมืองสุรินทร์เกมไทยเขมรเรื่องเวลาเปิดปิดด่าน นายกอุ๊งอิ๊ง งงทำไมต้องเปิดปิดเวลาไม่เท่ากันด้วย ขอให้ฝ่ายความมั่นคงประสานกัมพูชาให้เปิดปิดเวลาเท่ากัน แม่ทัพภาคที่ 2 แจ้งเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศในการเปิดปิดด่าน หลังไทยใช้มาตรการคุมเข้มเวลาเปิดปิดด่าน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับใน EP นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ เรื่องราวนี้นะครับมันก็เริ่มมาจากที่ นายกของเรานะครับแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีข้อสงสัย หลังฟังผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับรายงานว่าก่อนหน้านี้ด่านได้เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 4 ทุ่ม แต่ภายหลังนะครับจากมีมาตรการควบคุมชายแดน ก็จะมีการเปลี่ยนเวลาเปิดปิดเป็นวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาปิดเวลา 15 นาฬิกานะครับซึ่งทางกัมพูชาเองก็มีการประกาศเลื่อนการเปิดปิดด่านเช่นเดียวกันโดยเปิดปิดเวลา 9 นาฬิกาและปิดเวลา 16 นาฬิกา นายกนะครับจึงมีการสอบถามว่าในพื้นที่สามารถประสานได้หรือไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะให้เปิดเวลาตรงกันต้องให้ทางหน่วยงานความมั่นคงดูว่าเปิดให้เท่ากันได้หรือไม่ พลโทบุญศิลป์นะครับพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 จึงได้มีการชี้แจงว่าอาจมีนัยยะบางอย่างเหมือนมีลักษณะของการเมืองนิดหน่อยเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่หลังจากนี้ฝ่ายความมั่นคงหรือว่าผู้ว่าในพื้นที่จะมีการหารือกัน นายกก็มีการกล่าวต่อนะครับว่าถ้าเรายึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเปิดปิดตรงกันจะได้ค้าขายได้เท่ากันอันนี้น่าจะดีกว่าขอให้ลองดูคงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมีปัญหาอย่างที่เราทราบนะครับในตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชาก็มีปัญหากันอยู่นะครับมีความขัดแย้งในด้านพื้นที่ซึ่งในปัจจุบันนะครับกองทัพซึ่งแม่ทัพภาคที่2นะครับก็ได้มีการคุมเข้มอยู่ซึ่งวันนี้เองนายกของเรานะครับก็เดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะฟังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับชี้แจงรายละเอียดต่างๆซึ่งประเด็นนะครับในการประชุมครั้งนี้มันก็อยู่ที่การเปิดปิดด่านเวลาไม่เท่ากันกับกัมพูชานะครับโดยประเทศไทยของเราเองเปิดเวลา 8 โมงและปิดเวลา 15 นาฬิกานะครับส่วนกัมพูชาเองเปิดเวลา 9 โมงและปิดเวลา 16 โมงนะครับหรือว่า 4 โมงเย็นซึ่งเวลาที่ตรงกันนะครับก็ประมาณ 6 ชั่วโมงและก็มีการเปิดปิดเวลาไม่เท่ากันอันนี้นะครับมันจึงเป็นเหตุทำให้ประชาชนระหว่างกัมพูชาและไทยนะครับไม่สามารถที่จะเดินทาง ไปกับหรือว่า เขาจะเดินทางมาไทยหรือว่าไทยจะเดินทางไปหาเขานะครับมันก็เป็นเวลาที่ไม่ตรงกัน นายกนะครับได้เห็นเรื่องราวนี้ก็ได้ทักท้วงบอกว่า ฝ่ายความมั่นคงจะหารือเพื่อที่จะมีการเปิดปิดด่านให้เท่ากันได้หรือไม่ สำหรับโซเชียลนะครับก็ไม่ได้มองประเด็นว่าเปิดปิดเท่ากันหรือไม่นะครับแต่มองที่นายกอุ๊งอิ๊งนะครับมีการตัดสินใจที่จะให้เปิดปิดด่านเท่ากันซึ่งเขาก็ได้มองว่ามันเป็นประโยชน์ เอื้อประโยชน์อะไรหรือเปล่าทำไมนายกถึงพูดแบบนี้ แม่ทัพภาคที่2ของเรานะครับก็ได้มีการเบรกนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่ามันน่าจะมีผลประโยชน์ทางเกมการเมืองนายกแพทองธารนะครับก็ดังมีการกล่าวอีกว่าขอบคุณผู้ว่า5จังหวัดที่รายงานความคืบหน้าสถานการณ์ความจริงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและก็เมื่อสักครู่นะครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของหลุมหลบภัยขอให้แจ้งมายังกระทรวงมหาดไทยว่าต้องการซ่อมแซมแบบไหนเพราะว่าชีวิตเด็กนักเรียนก็ต้องให้ความรู้เมื่อไหร่ที่จะต้องใช้หลุมหลบภัยและอยากให้บรรจุอยู่ในการเรียนการสอนทุกปีไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะในช่วงที่มีสถานการณ์แบบนี้เพื่อให้เด็กๆทราบเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นว่าสถานการณ์ไหนควรใช้เมื่อไหร่ และนายกเองนะครับก็ขอบคุณแม่ทัพภาคที่2ด้วยที่อยู่หน้างานตลอดตนทราบถึงแรงกดดันที่มากเพราะว่าตนได้ติดต่อกับกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยนะครับรวมถึงผู้นำฝ่ายกัมพูชาได้ทราบและก็เห็นใจมากว่าอยู่หน้างานจริงไม่เหมือนกับตอนอยู่ข้างหลังบางทีเกิดกระแสมากมายคนหน้างานก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์และต้องปรับตามสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด นายกเองนะครับก็ได้พยายามที่จะเน้นเรื่องของสันติภาพและก็ความสงบสุขและได้ทราบข้อมูลจากทางหน้างานจึงไม่อยากให้เกิดกระแสตีว่า ให้เกิดความรุนแรงให้ลุยเพราะที่จริงแล้วนะครับต้องคิดถึงชีวิตของคนหน้างานว่ามีความกดดันสูงเมื่ออยู่ตรงหน้านั้น และนายกนะครับก็ได้ให้คำกล่าวบอกว่าดิฉันพยายามที่จะสื่อสารเรื่องนี้ถึงความสงบสุขและเมื่อผู้นำกับนายกกัมพูชาได้เน้นย้ำเรื่องนี้และล่าสุดที่คุยกันก็อยากให้ทั้งสองประเทศเกิดความสงบสุขและขอยืนยันเรื่องการรักษาอธิปไตยเอาไว้นี่นะครับก็เป็นข้อความที่นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกล่าวเอาไว้ ที่ผ่านมาความสำคัญไม่น้อยกว่ากระทรวงมหาดไทยก็คือกระทรวงมหาดไทยเพราะกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือบ้านทหารคือรั้วต้องให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการโดยมีผู้ว่าเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลบ้าน อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่นายกแพทองธารนะครับได้กล่าวเอาไว้อีก แต่ละจังหวัดก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับประสานกันว่าเกิดเหตุการณ์ใดบ้างเกิดขึ้นตามแนวชายแดน และในหมู่บ้านของเรานะครับก็มีที่ปลอดภัยพอหรือไม่ และมีของหรือว่ามีปัจจัยสีพอหรือไม่สำหรับคนในบ้านอันนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญดูเรื่องนี้เป็นสำคัญช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าเวลาเกิดเหตุทำงานแบบบูรณาการก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้น อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับใน ที่ประชุมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็ได้น่าจะเป็นกระแส นิดนึงนะครับที่โซเชียลได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาแชร์กันว่าทำไมนายกต้องอยากให้มีเวลาเปิดปิดที่เท่ากันกับประเทศเขมร แต่ว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ของเรานะครับ ก็ยังยืนยันว่าน่าจะเป็น เกมการเมืองอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัด ซึ่งประชาชนของเรานะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ไปต่างๆนานานะครับ คอมเมนต์ก็มีหลากหลายแบบด้วยกัน บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าทำไมต้องอยากให้เปิดปิดด่านเท่ากันด้วย นะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านายกมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยของเราต้องการที่จะทราบนะครับ แล้วก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ากัมพูชาพวกเขาจะมีแผนอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่าในตอนนี้กัมพูชาก็ยังไม่มีข่าวที่มีความเคลื่อนไหวอะไร เพียงแต่บอกว่า ถอนกำลังออกจากบริเวณจุดที่มีการปะทะกันออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ น่าจะมีการติดตามและก็เกาะกระแสกันไป ผมก็เชื่อว่าเรื่องราวนี้คงไม่จบลงง่ายๆเพียงเท่านี้หรอกนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ากัมพูชาจะยอมคงไม่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่แบบนี้หรอก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ากัมพูชาเขาไม่ต้องการที่จะให้เกิดการปะทะหรือว่าไม่ต้องการที่จะให้เกิด การความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เขาก็คงที่ จะไม่ละเมิดข้อตกลง ไม่ละเมิดสัญญาหรือว่าไม่ลุกล้ำพื้นที่ของเรามาก่อนนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาและก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดด้วยเช่นกัน เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ